สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับกระผมกู๊ดจี่เกมและเกม Zombie Clows ภาคสามมาเรามาตามกันต่อด่านต่อไปโอ้โห ทำดีจังเลยโอ้โหมาแล้ววิ่งมาแล้วใส่ยอดอกครับ อยากให้เปลี่ยนอาวุธก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับเดี๋ยวผมขี้เกียจเปลี่ยนแมกกาซีนเลยขอใช้แต่ปืนกล นี่เนี่ยเจ้ อาวุธปืนมีเยอะดู หนึ่งยิงได้ แต่ไม่รู้ว่าลูกไปไหน <laughs> ยิงใกล้ๆอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อ่านี่ ชะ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 อ่านี่ ตุ๊ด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 อ่าเดี๋ยวโชว์ปืนกันตุ้มอืม แทกอืม ปูด โป๊ะนี่เนี่ย <laughs> โอ้ได้ยินเสียงปืนวิ่งมาเลย <laughs> โอ้ยไม่น่าเลย โบกไม้โบกมือ ง่ายดีครับ เพราะว่าโทรศัพท์นี่มันต้องบังคับด้วยมือ จริงขี้เกียจ เปลี่ยนคือมันไม่ได้ยิงออโต้บังคับซ้ายขวานี่ กับปุ่มยิงนี่ต้องใช้ ไม่ต้องมา ลีลาด เปลี่ยนแม็กก่อน เห็นไหม <coughs> เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ยิงได้นานน่ะ ถ้ามันยิงออโต้มันก็ดีอยู่หรอก ไม่ต้องตะลึงจังงัง ซ้ายขวา หน้าหลัง โอ้ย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  เอื้อเอื้อโอ้ยไม่ได้เลยกู ทะเลทะล่ามาเปิดประตู ไอ้ อุ้ยทำสวยคุณผู้ชมนะหินแบบเนี้ย ส่วนมากจะมีทองคำนะ โอ้โห มาไงกี่ตัวนะ คลานเอาเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย หนวดตั้งแต่ ข้างล่างยันข้างบนอ่ะโอ้ยสะพานคุณผู้ชม สวยจังเลยดูดิ เดินได้อะ อืม บินกราดขึ้นไป กราดลงมา <laughs> อ้าวค้างครับ ดูข้างล่างสิ อุ้ยตายเสียวเกือบร่วง ไปไม่ได้นะครับ อืม อ้าว อู้ตายตายตกตกตก ค่อยๆกระดึบกระดึบไป อาจจะพาชมวิว อื้อหือ ค่อยๆชมนะครับ สวยไหม สะพานซอมบี้ โอ้โห ไป ร่วงลงไปก็เรียบร้อยเลยครับ ต้องใช้ ฝีมือและความอดทน มาแล้ว ซอมบี้วิ่งได้แต่เราวิ่งไม่ได้หรอก อืม โอ้โห น้ำเขียวอือเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน ลุยต่อ ทีแรกนึกว่าเป็นกระจกทดลองเล่นก่อนร่วงลงไปตายเลย <laughs> อืม โอ้โห มากระดึบมา กระดึบมา เออ อ้าว ขาครับขา เออค้าง อื้อหือ ดูมัน ไปไหนแล้ววะ โอ้ ติดอยู่หน้าผา อืม ดูก่อนจาก <laughs> สะพานนี่เพิ่งสร้างใหม่มั้ง หรือว่าสะพานแบบกันสนิม ไม่เป็นสนิมอ่ะ เอา เอา เอาเข้าไป มึงไม่มีอะไรจะเล่นหรือไงเหรอ เป็นสไลเดอร์ไปได้ อ่า ถึงประตูแล้วครับ น่าจะด่านที่สามสิบสี่ มานี่อีกแล้ว งงอะไรอะลงมาสุ่มสี่สุ่มห้า นอนอยู่กระไดอะไรไม่ต้องมาหรอก เห็นนะ สถานหวั่นไหว ไปดูที่มีไหม ชะแวบ หนีได้ก็กราดครับ ปืนกลมันแรง ไปขึ้นปลาย อ้าว สรุปแล้วไปทางไหนเนี่ย หาทางออกไม่เจอ <laughs> อ๋ออยู่นี่ เอาอันนี้มั่ง ยังไม่ตายอ่ะ ตายยากแล้ว สู้ปืนกลไม่ได้ ยิงไปกรนไปครับ <laughs> อืม โอ้โห ถ้าโดนกระบาลนี่ slow motion ครับ จะพิงทำไมแล้วเหรอ พิงทำไม ไหนขอยิงไส้หน่อยสิ ไม่ขาดไม่กระจุยกระจาย อืม ด่านนี้นอนตะแคง ไม่นอนอาซ่า อืม <coughs> ด่านต่อไป อะไรนะ หืม ระวังภัยอ่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ โอ้ โดนกระบาล เป็นรปภที่ดีนะ ถึงจะกลายเป็นซอมบี้แล้วแต่คุณนอนก็ยัง เฝ้าระแวดระวัง สัญชาตญาณน่ะเนาะ <laughs> อะไรล่ะ โอ้โดนกระบาล อืม ทางออกอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่จริงด้วย <coughs> ไปไหนอ่ะ โอ้โห ทรัมป์ อาก้าบ้าง อืม เปลี่ยนแม็ก นี่ทำเป็นเหลี่ยมเลยอ่ะ เห็นแล้วเขียวเขียว เอ้ย เห็นแล้วแวบๆโอ้โห ตานี่ไม่เคยหลับเลยอ่ะ กินกาแฟมากละมั้งคุณน้อนซอมคนนี้เนี่ย ดูแล้วอ่ะ <laughs> อืม อืม อืมพิง ไม่อยากจะนอน พิงเออพิง มัน <laughs> เปลี่ยนกระบอกนี้บ้าง อ่าถึงทางออกแล้ว อือหือปืนกลให้เลยทีนี้ มาไปดูซิมีอะไร ดันกูอีกตามเคย วิตาย โอ้โหสวนข้าวโพดคุณผู้ชม อือหือ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมวิวก่อนจากก่อนจบเกม โอ้โห วิวสวยจังเลย อยากให้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ